ตอนที่สมจิตผู้เป็นแม่ และกำไลผู้เป็นลูกสาว กำลังยืนให้อาหารไก่ อยู่บริเวณหน้าบ้าน ในช่วงเย็นวันหนึ่ง สมจิตก็ได้ยินเสียงคนร้องเรียก ดังมาจากข้างรั้ว เมื่อเธอหันไปมองดู ก็พบว่าเป็นชายแก่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาคนหนึ่ง แกสวมเสื้อผ้าที่เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่น ซึ่งมองดูโดยรวมๆแล้ว ช่างสกปรกเป็นอย่างมาก ผมเผ้าแกก็ยาวรุงรัง คล้ายคนไม่ได้ใส่ใจดูแลตนเอง สมจิตจึงนึกกลัวว่า ชายแก่ อาจจะเป็นคนบ้า ที่เดินหลงทางมาจากหมู่บ้านอื่น สมจิตจึงตะโกนพูดคุยโต้ตอบอยู่ตรงหน้าบ้าน แทนที่จะเดินออกไปหาชายแก่ ที่กำลังยืนส่งเสียงเรียกอยู่นอกรั้ว
ลุง เรียกพวกฉันเหรอ มีอะไรหรือเปล่า
ใช่ ข้าเรียกพวกเองนั่นแหละ ข้าหิวเหลือเกิน ขออะไรกินหน่อยเถอะ ข้าไม่ได้กินข้าวกินปลามาทั้งวันแล้ว สมจิตเห็นว่าชายแก่ พอที่จะพูดคุยรู้เรื่อง เธอจึงเดินออกไปสอบถามใกล้ๆ ก็ได้ความว่า แกมาตามหาญาติ แต่หาไม่พบ และท่าทางของชายแก่ เวลาพูดคุยกับเธอ ก็ดูเหนื่อยล้าอิดโรยเต็มที ด้วยความสงสาร สมจิตจึงเปิดประตูรั้ว ให้ชายแก่เดินเข้ามานั่งพักก่อน และให้กำไลผู้เป็นลูกสาว ยกข้าวยกน้ำมาให้ชายแก่กิน หลังจากกินข้าวกินน้ำจนอิ่มหนำ ชายแก่ ก็บอกจะมอบพระพุทธรูปให้สมจิต เพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ และแกก็ได้ล้วงหยิบพระพุทธรูปขนาดเท่าฝ่ามือ ออกมาจากอกเสื้อ ยื่นให้กับสมจิต ในตอนแรก สมจิตก็คิดว่าจะไม่รับ แต่ชายแก่ ก็ยังคงคะยั้นคะยอให้เธอรับไปจนได้ เมื่อมอบของตอบแทนให้สมจิตแล้ว ชายแก่ก็ขอตัวลา โดยบอกสมจิตว่า แกจะไปหาที่นอนแถวๆศาลาวัด ก่อนจะเดินทางกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ เมื่อชายแก่เดินพ้นจากรั้วบ้านไป กำไลจึงรีบหันมาพูดกับแม่ของเธอ
แม่ แค่ให้ข้าวกินมื้อนึง พวกเราก็ไม่ควรเอาของแกนะ ให้หนูวิ่งเอาไปคืนแกดีไหมแม่ อีกอย่างเวลาที่หนูมองพระพุทธรูปองค์นี้ ก็รู้สึกแปลกๆชอบกล ไม่เป็นไรหรอกมั้งลูก แค่พระพุทธรูปน่ะ ไม่ใช่ของอันตรายอะไร แกก็คงเกรงใจพวกเรานั่นแหละ ไม่อยากติดค้างน้ำใจพวกเรา ถ้างั้นก็ทิ้งไปเถอะแม่ หนูมององค์พระแล้วขนลุก ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ แม่มองดูแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกเลย สวยดีเสียอีก ลูกอย่าคิดมากนะ
นับจากวันที่สมจิต ได้รับพระพุทธรูปมา สมจิตก็นำพระมาวางไว้บนโต๊ะข้างหัวเตียง และเมื่อกำไลเห็นแบบนั้น เธอก็รู้สึกแปลกๆ กำไลจึงบอกแม่ว่า เธอจะนำพระพุทธรูปองค์นี้ ไปวางไว้ที่โต๊ะหมู่บูชาในห้องพระ แต่แม่ของเธอ กลับบอกให้วางไว้ตามเดิม ไม่ให้เธอยุ่ง เพราะแม่รู้สึกสบายใจมากกว่า ที่มองเห็นองค์พระเวลานอน มันทำให้แม่นอนหลับสบายมากขึ้น ถึงแม้ว่ากำไลจะรู้สึกแปลกๆ แต่เธอก็ยอมตามใจแม่ เนื่องจากช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ แม่ของเธอดูเครียดๆนอนไม่ค่อยหลับ ถ้าการที่แม่นำพระมาวางไว้ข้างเตียงนอน แล้วหลับสบาย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา สมจิตก็นอนหลับดีขึ้น เธอนอนหลับสนิทตั้งแต่หัวค่ำ ยาวไปจนถึงเช้า และเธอก็ยังชอบนอนเวลากลางวันอีกด้วย จนบางครั้งช่วงเวลากลางวัน กำไลก็ต้องเรียกผู้เป็นแม่ ให้ลุกจากที่นอนมากินข้าวบ้าง แต่ถึงแม้ว่าสมจิต จะใช้เวลานอนพักผ่อน เยอะมากแค่ไหนก็ตาม หน้าตาของเธอ ก็ยังคงแลดูอิดโรย ไม่สดชื่นแจ่มใสเอาเสียเลย กำไลผู้เป็นลูกสาว มองเห็นถึงความผิดปกตินี้ของแม่ เธอจึงต้องการพาแม่ไปหาหมอ เพื่อตรวจเช็คสุขภาพร่างกาย แต่แม่ของเธอไม่ยอมไป ท่านบอกว่าท่านสบายดี ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลให้เหนื่อยเปล่าๆ เมื่อแม่ยืนยันว่าสบายดี กำไลจึงไม่ดึงดันจะพาแม่ ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีก เวลาในแต่ละวัน ดำเนินไปอย่างช้าๆ กำไลที่คอยเฝ้ามองดูแม่ ก็รู้สึกว่าแม่ของเธอ ดูผิดปกติมากขึ้นทุกวัน จากที่ชอบพูดชอบคุย ชอบทำอาหาร กลับเก็บเนื้อเก็บตัว เอาแต่นอนหลับอยู่ในห้องตลอด เวลาที่กำไล เข้าไปเรียกแม่ในห้องนอนตอนกลางวันเพื่อกินข้าว เธอก็มองเห็นว่า แม่นอนหลับอยู่ทุกครั้ง แต่กำไลก็ยังฝืนปลุกแม่ไปกินข้าว แล้วทุกครั้งที่กำไลปลุกแม่ เธอก็จะถูกแม่ดุด่า และเกรี้ยวกราดใส่ทุกครั้ง แม่โกรธที่เธอไปขัดขวางการนอนของแม่ วันวันหนึ่ง แม่ทำอยู่แค่ไม่กี่อย่าง ส่วนมากก็คือนอนหลับ และพอตื่นขึ้นมา ก็พูดพร่ำกลดา หงุดหงิดอารมณ์เสีย เห็นอะไรขวางหูขวางตา ก็ตั้งหน้าตั้งตาด่าไปหมด กำไลจึงรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ที่แม่ผู้อ่อนโยนใจดีของเธอเปลี่ยนไป พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ และในค่ำคืนหนึ่ง หลังจากที่แม่นอนหลับไปแล้ว กำไลก็อดทนต่อไปไม่ไหว เธอจึงหยิบมือถือโทรไปปรึกษาพ่อ ถึงพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของแม่ โดยปกติแล้ว กำไลจะอยู่บ้านกับแม่แค่2 คน ส่วนพ่อของเธอนั้น จะกลับมาบ้านแค่เดือนละครั้ง เพราะพ่อของเธอ รับราชการประจำอยู่ต่างถิ่น ในแต่ละครั้งที่กลับมาบ้าน พ่อก็อยู่แค่วันสองวัน และในช่วง 2-3 เดือนมานี้ งานของพ่อก็ยุ่งมาก จึงไม่ได้กลับมาที่บ้านเลย ดังนั้นพ่อของเธอ จึงยังไม่รู้พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างมากของแม่ หลังจากกำไลพูดคุยกับพ่ออยู่นาน พ่อจึงตกลงที่จะกลับบ้านในวันหยุดหน้า เพื่อพาแม่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล เมื่อพ่อขับรถมาถึงบ้าน กำไลและพ่อ จึงได้พูดชักชวนแกมบังคับ พาแม่ไปหาหมอ พอแม่ตอบตกลง กำไลก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาก แต่หลังจากที่คุณหมอ ตรวจร่างกายของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว และบอกว่าแม่ของเธอปกติดี แค่อ่อนเพลีย เพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ กำไลก็ได้แต่งุนงง และรู้สึกเครียดมากขึ้นไปอีก เพราะเธอรู้อยู่แก่ใจดีว่า แม่ของเธอนอนหลับมากแค่ไหนในแต่ละวัน กำไลพยายามอธิบายอาการของแม่ให้คุณหมอฟัง แต่คุณหมอก็ยังยืนยันตามคำพูดเดิม พร้อมกับจัดยานอนหลับและยาคลายเครียดมาให้แม่ หลังจากพ่อขับรถ พาเธอและแม่กลับจากโรงพยาบาล กำไลก็พาแม่เข้าห้องนอนเพื่อพักผ่อน และจัดแจงให้แม่กินยาตามที่หมอสั่ง เมื่อเห็นว่าแม่นอนหลับสนิทดีแล้ว เธอจึงเดินออกมาคุยกับพ่อที่ชานหน้าบ้าน
พ่อคะ แม่จะนอนไม่พอได้ยังไงกันคะ หนูเห็นแม่นอนหลับตลอด ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
แม่อาจจะหลับไม่สนิทก็ได้ลูก ลูกไม่ต้องกังวลไปหรอก หมอก็ให้ยานอนหลับมาแล้วนี่
ไม่นะคะพ่อ หนูเห็นแม่นอนหลับสนิทตลอดคืนจนถึงเช้า เวลากลางวันแม่ก็นอนอีก ถ้าเข้าไปเรียกแม่ลุกมากินข้าว แม่ก็ถึงจะตื่นขึ้นมาบ่น แม่นอนเยอะมากๆ หนูว่าแม่ต้องป่วยเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆค่ะ หรือพวกเราลองเปลี่ยนโรงพยาบาลดีไหมคะพ่อ หาหลายๆหมออาจจะดีกว่า
จะเปลี่ยนหมอมันก็ได้อยู่หรอก แต่แม่ของลูกจะยอมไปง่ายๆหรือเปล่า ดูอย่างวันนี้สิ กว่าจะพาไปได้ พวกเราต้องลากต้องจูง ตัวพ่อเองก็ไม่ค่อยว่าง เอาเป็นว่า ถ้าอาการของแม่ยังไม่ดีขึ้นหลังจากกินยา เราก็ค่อยเปลี่ยนหมอแล้วกัน วันนี้พ่อยังมีธุระต่อ คงต้องกลับไปก่อน หนูค่อยดูแลแม่ด้วยนะลูก
ก็ได้ค่ะพ่อ เดินทางปลอดภัยนะคะ
หลังจากพ่อขับรถออกไป กำไลก็รีบโทรไปปรึกษาป้าสมศรี ซึ่งก็คือพี่สาวของแม่ เพราะเธอรู้สึกเป็นห่วงแม่มาก และไม่อยากปล่อยเวลาให้นานกว่านี้ ถึงแม้ว่าพ่อของเธอจะบอกให้รอก่อน แต่กำไลก็ไม่อยากรออีกแล้ว ด้วยเธอก็รู้ว่าพ่องานยุ่ง และไม่รู้ว่าพ่อจะว่างอีกครั้งตอนไหน กำไลรู้สึกว่าถ้าเธอปล่อยแม่ไว้แบบนี้ เธออาจจะไม่ได้อยู่กับแม่อีกต่อไปก็เป็นได้ เมื่อป้าศรีได้รับฟังอาการของแม่ ป้าก็นึกสงสัยขึ้นมาว่า แม่ของกำไลอาจจะโดนของเข้าให้แล้วเช้าวันรุ่งขึ้น ป้าศรีขับรถออกมาหาแต่เช้า แต่กว่าแกจะถึงบ้านของกำไล เวลาก็ล่วงเลยไปเกือบจะเที่ยงวันแล้ว เมื่อป้าศรีมาถึง ก็เป็นเวลานอนกลางวันของแม่พอดี กำไลจึงพาแกไปหาแม่ที่ห้องนอน แล้วสายตาของแกก็เหลือบไปเห็นพระข้างหัวเตียงของแม่พอดี
ทำไมแม่เราเอาพระมาตั้งไว้ในห้องนอนได้ล่ะ
หลังจากป้าศรีถาม กำไลจึงได้เล่าให้แกฟัง ด้วยเมื่อคืน เธอนึกออกแต่อาการแปลกๆของแม่ ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นๆเลย พอป้าศรีฟังจบ แกก็บอกกำไลว่า แกนัดอาจารย์เก่งไว้ตอนบ่ายๆ และให้กำไลเอาพระองค์นี้ไปด้วย พร้อมกันนั้น แกก็ปลุกแม่เพื่อพาไปหาอาจารย์ด้วยกัน แม่ตื่นขึ้นมาด้วยความหงุดหงิด และไม่ยอมไปหาอาจารย์เก่ง แม่อาละวาดขว้างปาเข้าของในห้อง และด่าว่าป้า ว่ายุ่งไม่เข้าเรื่อง แม่ไม่ได้เป็นอะไร แค่อยากจะนอนก็เท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้น ป้าศรีก็ยังอดทน ค่อยๆเกลี้ยกล่อมแม่จนสำเร็จ เมื่อถึงสำนักของอาจารย์เก่ง แม่ก็มีท่าทางขัดขืน ด่าทออีกครั้ง จนอาจารย์เก่งต้องให้ลูกศิษย์ของแกมาช่วยจับตัวขึ้นไปบนสำนัก เมื่ออาจารย์เก่งเห็นท่าทางของแม่ และของที่นำมา อาจารย์ก็บอกกับกำไลและป้าศรีว่า แม่โดนคนทำคุณไสยใส่แน่แล้ว แต่ยังโชคดีที่ว่า บุญของแม่ยังมีมาก อาการจึงยังไม่แย่สักเท่าไหร่ สามารถช่วยเหลือให้กลับมาเป็นปกติได้ อาจารย์เก่ง จึงทำพิธีสวดถอน เอาของออกจากตัวแม่ และทุบทำลายของที่แม่รับมาจนแตก เมื่อของแตกแล้ว ก็ปรากฏเป็นแหวนวงหนึ่ง พร้อมกับมีกระดาษ เขียนวันเดือนปีเกิดของแม่อยู่ด้วย กำไลตกใจมาก ที่มีคนจงใจทำคุณไสยใส่แม่
อาจารย์คะ มันเป็นไปได้ยังไง แม่ไม่มีศัตรูที่ไหน ใครๆก็รักแม่ เพราะแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ทำไมถึงมีคนใจร้ายจงใจทำคุณไสยใส่แม่ได้
คนใกล้ตัวเองนั่นแหละ เองไม่ต้องคิดมากหรอกนางหนู ข้าทำลายของทั้งหมดแล้ว มันไม่สามารถทำร้ายแม่เองได้อีกแล้ว และเดี๋ยวมันจะย้อนกลับเข้าตัวคนที่ทำของใส่แม่เอง ไม่เกิน3 วัน 7 วันนี้ มันจะทุกข์ทรมานยิ่งกว่าแม่ของเองเสียอีก หลังจากกลับมาจากสำนักอาจารย์เก่ง แม่ก็มีอาการดีขึ้นทันตาเห็น แม่ดูสดชื่น กระปี้กระเป๋า ต่างจากก่อนหน้านี้อย่างชัดเจน กำไลดีใจมาก จึงรีบโทรไปบอกพ่อ ว่าแม่หายดีแล้ว แต่ทว่า หลังจากวันที่แม่หายเป็นปกติได้3 วัน เพื่อนที่ทำงานพ่อ ก็โทรมาบอกแม่ ว่าพ่ออยู่โรงพยาบาล อาการไม่ค่อยดี อาจจะเพราะเมื่อ3 วันก่อน พ่อหน้ามืด ล้มลงหัวฟาดพื้นอย่างแรง แต่เมื่อลุกขึ้นมาได้ พ่อกลับบอกเพื่อนร่วมงาน ว่าไม่เป็นอะไรมาก แค่มึนๆนิดหน่อย ทุกคนจึงไม่ได้พาส่งไปตรวจที่โรงพยาบาล แต่หลังจากวันนั้น พ่อก็เริ่มมีอาการปวดหัวมาก จนหมดสติไปในวันนี้ กำไลและแม่ จึงต้องรีบเก็บเสื้อผ้า ออกเดินทางจากบ้านไปหาพ่อด้วยความร้อนรนกังวลใจ กำไลเก็บกระเป๋าไปพลางคิดในใจไปว่า เพราะเหตุใดหนอ ครอบครัวของเธอ ถึงได้เกิดเรื่องร้ายๆติดกันแบบนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่อง โดนทำคุณไสย มีความคิดเห็นอย่างไร พูดคุยคอมเมนต์ติชมมาได้นะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ